มาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ดอยแม่สลอง เดี๋ยวนี้เราจะไปเดินตลาดเช้ากันค่ะ ไปดูว่า มีอะไร แปลกๆบ้าง แล้วก็ ตอนนี้ ใกล้จะ7 โมงแล้วค่ะอีก5 นาที พยายามตื่นเช้าแล้วนะ เช้าแล้วเพื่อมาตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนื้อสดๆ มีเครื่องในด้วยนะ สดๆเลยจ้า มีมือมะม่วงด้วย มะม่วงกำลังออก ตอนเช้าๆคนเยอะเหมือนกันเนาะ อุ้ยเดี๋ยวซื้อรากชูอยากกินรากชูเดี๋ยว
โอ้ก็ขายอยู่
ซื้อรากชูไปผัด
อากาศเย็นอยู่เหมือนกัน
รู้ละเล็งไว้หลายอันหลายอย่างอยู่ แต่ที่เห็นนี่รากชูสดมาก
ไม่แน่ไงเขาจะเอามา
อะไรไม่รู้ เหมือนโจ๊กเลย อันนี้คืออะไรล่ะคะ
นี่ตัวแค่นี้แหละที่จะ
ทำจากถั่วลันเตาเหรอคะ
อร่อยค่ะ ถั่วด้านนู้นไม่ได้ผสมแป้งก่อน
เอาน้ำข้าวโพดถุงหนึ่งแล้วเอา
อันนี้ใส่ถ้วยเหรอ
ค่ะ
ใส่ไหม
ใส่ครับใส่ ไม่ต้องเยอะนะเส้น
โอเคไหมคะ
เอาเผ็ดพอดีอะค่ะ
เขาไม่ชอบกินลิ้นเลย
ชิมก่อนนะ มัน อารมณ์แบบ เหมือนโจ๊ก
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อันจะบอกว่าเหมือนโจ๊กก็แบบ เมื่อกี้เขาบอกทำจากถั่วลันเตาใช่ไหมคะ หอมอยู่นะ อืม เหมือนโจ๊กอะ แปลกตรงที่มันมีเส้นนะ อืม อร่อย อร่อยอร่อย
ร้านอยู่หัวมุมหัวตลาดนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เลย อร่อย
โอ้อร่อยดีอะ
ถั่วงอก
เอาถั่วงอก
ขายไงครับ
ถ้วยละ10 บาท
เอาสองถ้วย เอาสองถ้วย
เขาเรียกถั่วงอกอะไรอะครับ
ถั่วงอกหัวโต
หัวโต อืม
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ถูกปลาอาค่ะ
อ๋อถั่วฝักอ้า
อันนี้กินได้เลยไหมคะ
ก็ไปทอดค่ะ
อ๋อต้องเอาไปทอดก่อน
ต้องเอาไปคั่ว
ค่ะ
แล้วอันนี้มันมีเปลือกอยู่ไหมคะ
ไม่เปิดไม่มีแล้วค่ะโปะทิ้งหมดแล้ว
อ๋อ
กินได้อย่างเดียวเลย
อันนี้คือเอาไปทอดแล้วกินได้เลย
กินได้เลย
อันนี้
อันนี้ถ้วยละ20
อ๋องั้นเอาอันนี้ถ้วยหนึ่งค่ะ ปลาท่องโก
ปลาท่องโกเหรอครับ
ค่ะ
กี่ชิ้นจ๊ะ
ขายยังไงคะ
ชิ้นละ 2 บาทเองครับ
จะเอาอย่างละสองก่อนก็ได้
น้ำทูสองที่เดียวสองที่
เอาสองที่ค่ะ
ร้อย
ค่ะ กินเยอะเลย
ปลาท่องโกน่ากินมากครับ
โอเค เออ นี่ก่อนนะคะ
อร่อยมากครับ เผื่อแป๊บเดียวจะหมดชามแล้วครับ
40 บาท
เป็นแม่ค้าเอง5 ตัวนะคะ
ไปเดินตลาดกันต่อครับอิ่มแล้วเติมพลังมื้อเช้าเสร็จแล้ว เสียดายนะครับวันนี้เราไม่ได้กิน ซาลาเปาซ่อนน้ำเจ้าดังของเขาครับ
เอาอะไรไหม
ขนมต่างๆนะครับ พืชผัก
อันนี้ขายยังไงคะ มัดละ
มาเน45 บาท
อ๋อ สองมัด25 บาท
เออ2 มัด 25 บาท
25 บาท ลาชู หมูน้ำค้าง
หมูน้ำค้าง
หมูน้ำ
ยุนเชียงยุนนาง ขายไงครับ
หมูนั่งข้าง
อันนี้หมูน้ำค้าง
ก็เลย
นี่หมูนั่งข้างทั้งหมดเลยนี่ลงของใบชา
อันนี้ลงควันใบชา
นี่สุก นี่ไว้ไหนนี่สุกการที่ไม่เป็นไร
อ๋อแล้วขายยังไงคะ
โลนี่500 บาทครับ
โลละ500 บาท
ราคาเก่าหลายปีแล้ว
ถุงหนึ่งก็คือ1 กิโลอย่างนี้เหรอคะ
โลกว่าผมมีไม่ถึงโลกผมมี
อ๋อ
นั่นกุนเชียงยูนาน
อันนี้เป็นกุนเชียง หมูน้ำค้าง เราเอาไปทำอะไรกินนะคะ
นี่หมูนี่เนี่ยเขาผมมาเนี่ย อะไรก็ไรโค้ก็ไรนึ่งก็ไรย่างก็ไรผักก็ไร นี่ของนี่ตัวนี้อยู่จุดที่สองที่ไม่เป็นไร นี่มาแล้วมาเกลือมาขึ้นเทียมมาเล่าเขา
หมักเหล้าขาว
บ้านนี้ขาย28 ปีแล้ว
อ๋อ
โฆษณานี่ช่องทางช่อง 7ทุกปีเลย
อ๋อเหรอคะ
7 โมงอ่ะ
จะหาโทรศัพท์หายูทูบก็ไม่
วันที่6กับเขาแล้ว
บ้านนี้ขาย28 ปี
อืม หมูน้ำค้าง เดี๋ยวดูว่าเราจะเอาไปทำอะไรกินบ้าง
ผัดใส่รากชู
เออนะ ได้รากชู
เป็นตลาดชุมชนนะครับ เป็นตลาดหมู่บ้านเล็กๆ ตลาดเช้าแม่สลองครับ ก็ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ของกินของใช้แปลกๆเยอะดีครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วครับ
ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้ทั้งของกิน ได้ทั้งผัก มีหมูน้ำค้างด้วย
ที่สำคัญคืออิ่มแล้วครับตอนนี้
นะยังอยู่ตรงนี้เลย อร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวไปกินต่อ เต็มไม้เต็มมือเลย ถั่วงอก ถั่วปักอ้า น้ำข้าวโพด น้ำพริก มะเขือ เก็บก่อน เดี๋ยวไปต่อ ขึ้นมาจากตลาด ตรงนี้ก็เป็นพระธาตุ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทร์ เป็นพระบรมธาตุเจดีย์ของสมเด็จย่าค่ะ ข้างในก็จะมีเป็นรูปปั้นของสมเด็จย่าอยู่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของดอยแม่สลอง อากาศดีค่ะ มีหมอกจางๆ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ที่องค์สมเด็จย่ากันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ ค่ะ พระบรมธาตุตรงนี้นะคะ ก็สร้างตั้งแต่ปี 2539 เลยนะ ก็สร้างเป็นถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทรานะคะ หรือว่าสมเด็จย่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ แล้วมองไปเราก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านแม่สลอง มาค่ะ ตรงนี้มาถึงที่อีกหนึ่งจุด ลงมาจากพระธาตุเมื่อกี้ก็มาเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารจีน ตรงนี้ก็จะเป็นความเป็นมานะคะ ตั้งแต่ปี 2492 ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาการต่อสู้ รวมๆก็จะเป็นประวัติความเป็นมาแล้วก็การต่อสู้การโยกย้ายถิ่นฐานนำผู้คนเข้ามาอยู่ในดอยแม่สลองตรงนี้ นี่ก็จะเป็นป้ายชื่อของวีรชนทหารจีนนะคะ เรียงรายเต็มไปหมดเลย อาคารสามอาคารต่อกันหมดเลย เดินจากอาคารแรกก็เดินเข้ามาทะลุทะลุเข้ามา ตรงนี้เหมือนโต๊ะทำงาน เข้าไปได้ไหม นี่น่าจะเป็นห้องประชุม ห้องประชุมเป็นที่ทำงาน ก็มีรูปพื้นที่ตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง ตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ห้องที่สอง เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อค่ะ มาถึงอีกจุดนึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นสุสานนายพลต้วน ขึ้นไปดูข้างบนค่ะ ก็จะคล้ายๆกันกับที่ อะไรนะพิพิธภัณฑ์ทหารจีนเมื่อสักครู่นี้ ตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแล มีคนใส่ชุดทหาร คอยดูแลอยู่ด้วย สวัสดีค่ะ
ครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
เคยได้ฟังประวัติของเรายังครับผม
ประวัตินะคะ
ครับผม
ยังค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ นี่คือภาพที่เราอยู่ยูนานกับประเทศพม่า
ค่ะ
ฝั่งนู้นคือภาพที่เรามาถึงประเทศไทยครับผม ท่านนี้คือท่านเจียงไคเชกนี่คือในพลต้วนของเรา
อ๋อ
ตอนนั้นท่านเจียงไคเชกคือฝ่ายรัฐบาลของประเทศจีนปกครองด้วยประชาธิปไตยแต่ท่านได้พ่ายแพ้ให้แก่ลัทธิคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตงท่านก็ไปอยู่เกาะไต้หวัน แต่ทหารของท่านอยู่ระหว่างยูนานก็ถูกขับไล่เข้ามาอยู่ในประเทศพม่า เราอยู่ในประเทศพม่าประมาณ10 ปี 11 ปีได้ มีกองทัพอยู่ในพม่าพม่าก็ไม่ยอมให้เราอยู่คือโจมตีเราจึงจะทำทุกวิถีทางเพื่อขับไล่ สุดท้ายต้องไปฟ้องสหประชาชาติให้เราถอนทหารออกจากประเทศ2 ครั้ง ครั้งแรกท่านเกียงไคเชกก็รับไปทั้งหมด 7,000 กว่านายไปอยู่เกาะไต้หวัน ครั้งที่2นายพลหลินมี่ไส้5กองพลแต่ทางไต้หวันรับไป3กองพล คือกองพลที่1 2 4ที่ถูกรับไป แล้วกองพลที่3กับ5เขาให้เรารอ3 เดือนแต่สุดท้ายทางไต้หวันไม่มารับเรา เราเลยต้านพม่าไม่ไหวจำเป็นต้องถอยเข้ามาในประเทศไทย หลังจากเรามาถึงประเทศไทยกองพลที่3ก็พากองพลไปอยู่ทางฝั่งหรือทางเชียงใหม่ กองพลที่5คือผู้นำคือนายพลต้วนพาเรามาอยู่ที่ดอยแม่สลองหรือเชียงรายครับผม มาฝั่งนี้เลยครับผม หลังจากเราเข้ามาถึงประเทศไทยไทยก็ให้เราอยู่ชั่วคราวแล้วก็ให้เราดูแลความสงบเรียบร้อยตะเข็บชายแดนระหว่างไทยกับพม่า จนถึง 1970 ไทยมีคอมมิวนิสต์ยึดครองอยู่ที่เชียงราย ที่ดอยหลวงดอยยาวดอยผาหมแถบเชียงของ กองพลที่3กับ5อาสาเข้าไปร่วมปราบคอมมิวนิสต์ให้แก่ประเทศไทย ใช้เวลา5 ปี 1970 ถึง 1975 เราก็ได้ชัยชนะ เราได้ชัยชนะเสร็จในหลวงก็มาที่เชียงของนี่คือภาพในพลต้วนถวายดินให้แก่ในหลวงคือแผ่นดินของท่านเราเอามาคืนให้ท่าน หลังจากนั้นรัฐบาลไทยและในหลวงทราบดีว่าเรากลับเมืองจีนไม่ได้ประเทศพม่าขับไล่เราไต้หวันทอดทิ้งเราเราเหมือนกองทัพที่กำพร้าไม่มีที่ไป ท่านในหลวงให้เราสามารถโอนสัญชาติไทยคืนรับเรามาเป็นประชาชนคนไทย ต่อมาในพลต้วนก็ติดต่อทางไต้หวันขอพันชามาปลูกที่ดอยแม่สลอง สนับสนุนให้เราปลูกพืชเมืองหนาวหลายๆอย่าง สร้างโรงเรียนจีนให้เรา จนถึง 1980 ท่านไม่สบายท่านก็ได้เสียชีวิต 1980 ที่โรงพยาบาลพญาไทที่กรุงเทพ
อืม
แต่ 1980 เราก็ยังมีภารกิจที่จะทำคือเขาค้อเขาย่าที่เพชรบูรณ์ นั่นคือภารกิจสุดท้ายที่เราไปปราบคอมมิวนิสต์ให้แก่ประเทศไทย หลังจากเราได้ชัยชนะเสร็จเราก็ได้ปลดอาวุธให้แก่ประเทศไทย เราไม่จำเป็นต้องมีทหารเราไม่จำเป็นต้องมีอาวุธเพราะเราเป็นประชาชนคนไทยแล้วเราเลยปลดอาวุธให้แก่ประเทศไทย ย้อนกลับไปที่ท่านเสียรัฐบาลไทยก็ส่งร่างท่านมาให้เราที่ดอยแม่สลองทางหอ
อืม
เพราะว่าสมัยนั้นแม่สลองไม่มีทางรถใช้เดินและขี่ม้ากันมาเลยส่งทางหอมาให้เรา
อ๋อ
จากพิธีงานศพนี่คือพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์หรือนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นมาไว้อาลัยให้เราด้วย นี่คือสุสานของท่านสมัยนั้นจะเป็นแบบนี้เราสร้างท่อพิธี
ตรงนี้เหรอคะ
จุดนั้นเลยครับผม
อ๋อ
สุสานนี้เราก็ไม่ได้หายท่านก่อนที่ท่านจะเสียท่านมาดูก่อนว่าท่านจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็บริเวณแม่สลองนอก 15,000 ไร่ที่พระราชทานให้เราทำมาหากินกันสมัยนั้น ท่านในพลต้วนคือผู้บุกเบิกดอยแม่สลองครับผม
โอ้ขอบคุณค่ะฟังแล้วขนลุกมากเลย
มีอะไรจะถามก็ถามได้นะครับผม
ฟังแล้วขนลุกเลย <laughs> ก็อ๋อแสดงว่าตัวชาพันชาที่มาปลูกที่ดอยแม่สลองนี่คือมาจากไต้หวัน
ไต้หวันครับผม
มาปลูกที่ตรงไหนก่อนนะคะ
ถ้าจะจำไม่ผิดนี่ตอนสมัยเราเด็กๆนี่คือน่าจะเป็น101
แสดงว่า101นี่เป็นต้นกำเนิดของชาไร่ชาของแม่สลองเลย
ครับผมเพราะว่า
ที่เป็น ชามาจากไต้หวัน
ครับผมเขาลง101ก่อนแล้วก็ตอนหลังก็แพร่ไป
ค่ะ
เพราะว่าเราเอามาลงก่อนเป็น คือเอามาปุ๊บเนี่ยคือตอนนั้นคือเขาต้องเป็นทหารต้องมาปลูก
ค่ะ
ต้องดูแลอะไรคือไปปลูกที่101คือ
เอามานี่จุดประสงค์เพื่อเอามาทำให้เป็นธุรกิจให้เป็น
ครับผม ให้เรา
อาชีพทำกิน
ครับผม
เยี่ยมเลย ขอบคุณมากนะคะ ถึงแล้วค่ะ จุดเช็คอินของดอยแม่สลองกิโลเมตรที่0ค่ะ ก็เลย ตลาดก็เลยจะเป็นโล่งๆไม่มีอะไรเลยความจริงตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบของ พื้นเมืองนะเป็นน้ำเต้าเป็นของชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นชุดพื้นเมือง มีแบบที่เขาใส่ชุดพื้นเมืองมาขายของ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ไร่ชากันดีกว่าค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของฝาก เป็นชา เป็นบ๊วย
เป็นถั่วต่างๆ
มีพวงกุญแจด้วย เรียกว่าเป็นร้านของฝาก บ๊วยชา แล้วก็ พวกอะไรอะ กระเจี๊ยบถั่วอะไรที่ปลูกบนดอยเนี่ยค่ะ
แม่ค้าเขากำลังจะเริ่มมาเปิดร้านกันนะครับ
เข้ามาดูก่อนได้นะคะ ชิมถั่วชิมบ๊วยชิมชาได้นะคะ
มีถั่ว มีถั่วมีบ๊วย ก็มีชา เดี๋ยวเราไปที่จุดอื่นกันดีกว่า